ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นเอกอัครบุรุษอันสูงสุดตอนที่168จากพระสุตตันตปิฎกขุททกนิกายอปทานยสาวรรคที่56ยสเถราปทานที่1การที่เราทั้งหลายได้อยู่ในสำนักของพระองค์เป็นลาภที่เราทั้งหลายได้ดีแล้วหนอการที่เราได้ทำการบูชาพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุดผู้ศาสดาก็เป็นลาภด้วยเราตรัสเตรียมข้าวและน้ำเสร็จแล้วจึงกราบทูลภัตตการพระพุทธเจ้าผู้นำของโลกเสด็จเข้ามาพร้อมด้วยพระอรหันต์100,000 รูปเราได้ทำการต้อนรับด้วยเครื่องดุริยางค์ประกอบด้วยองค์ห้าเชิงอัดแปลจากคำบาลีในอปทานนี้ว่าปัญจังคิเกหิตูริเยหิในอปทานที่401เป็นสังคีเตหิตุริเยหิเท่ากับด้วยสังคีตและดนตรีพระพุทธเจ้าผู้เป็นอุดมบุรุษประทับนั่งบนตั่งทองคำล้วนๆในครั้งนั้นหลังคาเบื้องบนก็มุงด้วยทองล้วนๆพัดโบกภิกษุสงฆ์ผู้ยอดเยี่ยมอยู่เชิงอัดแปลจากคำบาลีว่าภิกขุสังฆังอนุตตรังอปทานที่401เป็นภิกขุสังคสะอันตเรเท่ากับพัดโบกอยู่ในระหว่างภิกษุสงฆ์เราได้อังคาดภิกษุสงฆ์ให้อิ่มน้ำด้วยข้าวและน้ำจนเพียงพอได้ถวายผ้าแด่ภิกษุสงฆ์รูปละ1 คู่พระพุทธเจ้าที่เขาเรียกกันว่าสุเมธาผู้สมควรรับเครื่องบูชาของโลกประทับนั่งในท่ามกลางภิกษุสงฆ์แล้วได้ตรัสพระคาถาเหล่านี้ว่าผู้ใดอังคาดเราให้อิ่มน้ำด้วยข้าวและน้ำทั้งปวงเราจักพยากรณ์ผู้นั้นท่านทั้งหลายจงฟังเรากล่าวผู้นั้นจักรื่นรมอยู่ในเทวโลกตลอด 18,000 กัปจักได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ 1,000 ครั้งผู้นั้นเข้าถึงกำเนิดใดคือจะเป็นเทวดาหรือมนุษย์ก็ตามในกำเนิดนั้นๆหลังคาทองล้วนๆจะกั้นเป็นร่มให้ทุกขณะ ในกัป 30,000 พระศาสดาพระนามว่าโคตมะโดยพระโคตซึ่งทรงสมภพในวงพระเจ้าโอกากราชจากเสด็จอุบัติขึ้นในโลก ผู้นั้นจักเป็นธรรมทายาทของพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นเป็นโอรสอันธรรมะเนรมิตกำหนดรู้อาสวะทั้งปวงเป็นผู้ไม่มีอาสวะแล้วนิพพานจากนั่งในท่ามกลางสงฆ์แล้วบรรลือสีหนาฏชนทั้งหลายจากกั้นฉัตรไว้ที่เชิงตะกอนจากเผาภายใต้ฉัตรสามัญญผลอันเราบรรลุแล้วโดยลำดับ เราเผากิเลสทั้งหลายแล้วความเร่าร้อนไม่มีแก่เราที่มณฑปหรือที่โคนไม้เลยในกัปที่ 30,000 ในวงเล็บแต่กัปนี้เราได้ถวายทานใดในครั้งนั้นด้วยทานนั้นเราไม่รู้จักทุกขติเลยนี้เป็นผลแห่งทานทั้งปวงเราเผากิเลสทั้งหลายแล้วถอนภพขึ้นได้หมดแล้วตัดกิเลสเครื่องผูกดังช้างตัดเชือกแล้วเป็นผู้ไม่มีอาสวะอยู่การที่เราได้มาในสำนักของพระพุทธเจ้าของเราเป็นการมาดีแล้วหนอวิชาสามเราได้บรรลุแล้วโดยลำดับคำสอนของพระพุทธเจ้าเราได้ทำเสร็จแล้วคุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปดและอภิญญาหกเราทำให้แจ้งแล้วคำสอนของพระพุทธเจ้าเราทำเสร็จแล้วทราบว่าท่านพระยสเถระได้กล่าวคาถาเหล่านั้นด้วยประการฉนี้แลยสเถราปทานจบ อรรถกถายสวรรคที่56อรรถกถายสเถราปทานที่หนึ่งพึงทราบคำอธิบายในอปทานที่หนึ่งแห่งวรรคที่56ดังต่อไปนี้อปทานของท่านพระยสเถระมีคำเริ่มต้นว่าที่อยู่ของเราอย่างลงถึงมหาสมุทรในวงเล็บมหาสมุทรทางโอกไคหะดังนี้แม้พระเถระรูปนี้ก็เป็นผู้มีอธิการอันทำไว้แล้วในพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนก่อนสั่งสมบุญทั้งหลายอันเป็นอุปนิสัยแห่งพระนิพพานไว้ในภพนั้นๆในการแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าสุเมธา เกิดเป็นนาคราชผู้มีอานุภาพมากได้นิมนต์ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขไปยังภพของตนแล้วถวายมหาทานให้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงครองไตรจีวรที่มีค่ามากให้ภิกษุแต่ละรูปครองผ้ารูปละ1คู่มีสมณะบริขารด้วยด้วยบุญกรรมนั้นเขาได้ท่องเที่ยวไปในเทวดาและมนุษย์ในการแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าสิทธัตถะเกิดเป็นบุตรเศรษฐีนำเอารัตนะ7ประการมาบูชารอบต้นมหาโพธิ์ในการแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่ากัสสปะได้บวชในพระศาสนาบำเพ็ญสมณธรรมดังนั้นเขาจึงได้ท่องเที่ยวไปแต่ในสุคติอย่างเดียวในการแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราทั้งหลายเขาเป็นบุตรของเศรษฐีผู้มีสมบัติมากในกรุงพาราณสีเกิดในท้องของธิดาเศรษฐีชื่อนางสุชาดาผู้ถวายข้าวปายาตผสมน้ำนมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้ามีชื่อว่ายะสะเป็นผู้ละเอียดอ่อนอย่างยิ่งเขามีปราสาท3หลังคือหลังหนึ่งสำหรับอยู่ในฤดูหนาวหลังหนึ่งสำหรับอยู่ในฤดูร้อนหลังหนึ่งสำหรับอยู่ในฤดูฝน ในฤดูฝนเขาอยู่ในปราสาทฤดูฝน4 เดือนมีนักดนตรีสตรีล้วนบำเรออยู่มิได้ลงมายังพื้นปราสาทชั้นล่างเลยในฤดูหนาวเขาอยู่บนปราสาทประจำฤดูหนาว4 เดือนอยู่เฉพาะบนปราสาทซึ่งมีบานประตูหน้าต่างปิดมิดชิดดีในฤดูร้อนเขาอยู่ประจำบนปราสาทประจำฤดูร้อนอันมีบานประตูและหน้าต่างมีแสงสว่างมากนั้นแล เพราะมือและเท้าละเอียดอ่อนจึงไม่ต้องนั่งเป็นต้นบนพื้นเขาลาดพื้นด้วยปุ๋ยนุ่นและปุ๋ยฝ้ายเป็นต้น แล้วทำกิจในวงเล็บนั่งนอนบนที่รองพื้นนั้นเมื่อเขาเพียบพร้อมอยู่ด้วยกามคุณทั้งห้าถูกบำรุงบำเรอดังเทพบุตรบนเทวโลกดังกล่าวมาเขานอนหลับก่อนพวกบริวารชนนอนหลับด้วยและประทีปน้ำมันยังลุกโพลงอยู่ตลอดราตรี ต่อมายสกุลบุตรตื่นก่อนเห็นบริวารชนของตนนอนหลับไหลบางนางมีพินอยู่ที่รักแร้บางนางมีตะโพนอยู่ที่ข้างลำคอ บางนางมีเปิงมางอยู่ที่รักแร้บางนางสยายผมบางพวกมีน้ำลายไหล บางพวกบ่นเพ้อละเมอ บางพวกก็นอนแบมือคล้ายซากศพในป่าช้าครั้นเห็นแล้วโทษปรากฏขึ้นต่อหน้าจิตตั้งมั่นเพราะความเบื่อหน่ายลำดับนั้นแลยสกุลบุตรจึงได้เปล่งอุทานว่าท่านทั้งหลายที่นี่วุ่นวายหนอผู้เจริญทั้งหลายที่นี่ขัดข้องหนอเชิงอรรถประวัติของท่านตอนนี้มีในวินัยปิฎกมหาวรรคเล่ม4ข้อ25ข้อ28หน้า28ถึงหน้า34ข้อความที่เล่านี้ใช้สำนวนตามพระบาลีที่อ้าง ลำดับนั้นแลยสกุลบุตรจึงสวมรองเท้าทองคำเดินไปทางประตูบ้านพวกอมนุษย์เปิดประตูให้ด้วยคิดว่าใครๆอย่าทำอันตรายในวงเล็บขัดขวางผู้แปลแก่ยสกุลบุตรในการออกจากเรือนบวชลำดับนั้นยสกุลบุตรจึงเข้าไปยังป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน ก็ในสมัยนั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จลุกขึ้นในเวลาเช้ามืดเสด็จจงกรมอยู่ในกลางแจ้งพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทอดพระเนตรเห็นยสกุลบุตรแต่ไกลครั้นได้ทอดพระเนตรเห็นแล้วจึงเสด็จลงจากที่จงกรมประทับนั่งบนอาสนะที่จัดไว้ลำดับนั้นแลยสกุลบุตรได้เปล่งอุทานในที่ไม่ไกลจากพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าท่านทั้งหลายที่นี่วุ่นวายหนอท่านทั้งหลายที่นี่ขัดข้องหนอดังนี้ ลำดับนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสกับยสกุลบุตรนั้นว่ายสะที่นี่แลไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้องยสะมาเถิดนั่งลงเถิดเราจะแสดงธรรมให้ท่านฟังลำดับนั้นแลยสกุลบุตรดีใจ ร่าเริงว่าได้ยินว่าที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้องจึงถอดรองเท้าทองคำออกแล้วเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าครั้นเข้าไปแล้วถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วนั่งลงณที่สมควรข้างหนึ่งเมื่อยสกุลบุตรนั่งลงณที่สมควรข้างหนึ่งแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสแสดงอนุบุพพิกถาคือทานกถาศีลกถาสัคคกถาโทษของกามทั้งหลายอันต่ำช้าเศร้าหมองแล้วทรงประกาศอานิสงส์ในเนกขัมมะในเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบว่ายสกุลบุตรนั้นมีจิตสมควรมีจิตอ่อนโยนมีจิตปราศจากนิวรณ์มีจิตร่าเริงมีจิตแจ่มใส จึงประกาศสามุกังสิกธรรมเทศนา อันได้แก่ทุกข์สมุทัยนิโรธและมรรค จิตอันปราศจากธุลีจิตอันปราศจากมลทินคือธรรมะจักษุได้เกิดขึ้นแก่ยสกุลบุตรณที่นั่งนั้นนั้นเองว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งหมดมีความดับเป็นธรรมดาเปรียบเหมือนผ้าอันบริสุทธิ์สะอาดปราศจากจุดดำควรแก่การรับน้ำย้อมได้ดี ลำดับนั้นแล มารดาของยสกุลบุตรนั้นไปยังปราสาทไม่เห็นยสกุลบุตรจึงเข้าไปหาท่านเศรษฐีคฤหบดีครั้นเข้าไปหาแล้วได้กล่าวกับท่านเศรษฐีคฤหบดีนั้นว่าท่านคฤหบดีไม่เห็นยสกุลบุตรของท่านลำดับนั้นแล ท่านเศรษฐีคฤหบดีจึงส่งพวกทูตม้าเร็วออกไป ในวงเล็บตามหาสี่ทิศ ตนเองเข้าไปยังป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ท่านเศรษฐีคฤหบดีได้พบรอยรองเท้าทองคำจึงได้เดินตามรอยเท้านั้นไป พระผู้มีพระภาคเจ้าทอดพระเนตรเห็นเศรษฐีคฤหบดีเดินมาแต่ที่ไกลทีเดียวครั้นทอดพระเนตรเห็นแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงมีพระดำริว่าถ้ากระไรเราพึงบันดาลฤทธิ์ให้เศรษฐีคฤหบดีผู้นั่งอยู่ในที่นี้มองไม่เห็นยสกุลบุตรผู้นั่งอยู่ในที่นี้ดังนี้ ลำดับนั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงบันดาลฤทธิ์อย่างพระดำริแล้วลำดับนั้นเศรษฐีคฤหบดีจึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าครั้นแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระผู้มีพระภาคเจ้าเห็นยสกุลบุตรบ้างไหมพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าท่านคฤหบดีเชิญนั่งก่อนท่านนั่งอยู่ที่นี้แหละจะได้เห็นยสกุลบุตรนั่งอยู่ที่นี้ครั้งนั้นคฤหบดีคิดว่าในว่าเรานั่งอยู่ที่นี้แหละจะได้เห็นยสกุลบุตรนั่งอยู่ที่นี้จึงร่าเริงดีใจถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้านั่งลงณที่สมควรข้างหนึ่ง เมื่อเศรษฐีคฤหบดีนั่งลงณที่สมควรข้างหนึ่งแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงอนุบุพพิกถาอันได้แก่ทานกถาศีลกถาสัคคกถาโทษของกามทั้งหลายอันต่ำช้าเศร้าหมองแล้วทรงประกาศอานิสงส์ในเนกขัมมะ ในเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบว่าเศรษฐีคฤหบดีมีจิตสมควรมีจิตอ่อนโยนมีจิตปราศจากนิวรณ์มีจิตร่าเริงมีจิตแจ่มใส จึงประกาศสามุกังสิกธรรมเทศนาอันได้แก่ทุกข์สมุทัยนิโรธและมรรค จิตอันปราศจากธุลีจิตอันปราศจากมลทินคือธรรมจักษุได้เกิดขึ้นแก่เศรษฐีคหบดีณที่นั่งนั้นนั้นเองว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งหมดมีความดับเป็นธรรมดาเปรียบเหมือนผ้าอันบริสุทธิ์สะอาดปราศจากจุดดำควรแก่การรับน้ำย้อมได้ดี ท่านเศรษฐีคฤหบดีได้เห็นธรรมะแล้วและอื่นๆไม่ต้องเชื่อผู้อื่นในคำสอนของพระศาสดาได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภาษิตของพระองค์แจ่มแจ้งนัก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภาษิตของพระองค์แจ่มแจ้งนัก เปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางแก่คนหลงทาง หรือส่องประทีปในที่มืด ด้วยคิดว่าผู้มีจักษุจักเห็นรูปได้ฉันใด พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงธรรมโดยอเนกปริยาย ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์นี้ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า พระธรรม และพระภิกษุสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงทรงจำข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสกผู้ถึงสรณะจนตลอดชีวิต ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ท่านเศรษฐีนั้นได้เป็นอุบาสกผู้ถึงสรณะสาม เป็นคนแรกในโลกแล ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจะวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะค่ะ